โปรเจกต์นี้ค่ะคุณ
โอ้
Your Third
ครับ
Your Third ยังไงคะพี่สาม
ครับผมอ๋อก็ที่สามของเธอนะครับผมในที่สุดก็ได้ประกาศให้กับทุกคนได้รู้แล้วนะว่าเรากำลังจะทำโปรเจกต์นี้กันนะครับผมก็จริงๆเราเก็บมาเป็นความลับแบบนานมากๆแล้วแบบทุกๆคนถามตลอดเลยครับแฟนๆนะถามตลอดเลยว่าพี่แม็กหรือว่าแก้มแม็กกับพี่สามพี่สามจะมาไหมพี่สามมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เราก็พูดได้เต็มปากนะครับผมว่าทุกคนได้ดูที่สามของเธอแน่นอนครับ
มาน้องนัทมาเลย
เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ่ะต้องให้
ทีวีแล้วกัน
เออเพราะว่าเวลาเก็บตังค์จะได้เก็บที่ทีวี
เออ
อะไรคะ
เรื่องเรื่องมัน
เรื่อง
เรื่องราว
เป็นยังไงอะคะเออ
Your Third เนี่ย
เรื่องราวคือเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของการที่คนนี้อกหักเสร็จปุ๊บคนนี้เขา
เออ
อกหักรักคุด
อกหักเสร็จปุ๊บคนนี้เป็นเลขาโดนสั่ง
ครับ
mission ไปว่าให้ไปตามเขากลับมางานแต่งงานให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บพอไปตามเขาดันเจอหัวใจตัวเอง เอายังไง เป็นซีรีส์ comedy โรแมนติกน่าติดตาม
เออ
เออเธอกล้าดียังไงให้พี่แม็กอกหัก
เออ
ก็เขาเขาหล่อมากขนาดนี้มัน
ไม่เป็นไรครับผมอกหักเพื่อที่จะเจอรักที่ดีกว่าครับ
อะไรแบบนั้น
เดี๋ยวได้เจอเลยเร็วๆนี้ครับ
อะไรแบบใหม่
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้มันจะมีความฟินความจิ้นสู้เรื่องอื่นได้ไหมคะ
อืม
มันเป็นมันมีอยู่แล้ว แล้วก็มันมีความแปลกใหม่อีกเหมือนกันอะไรเงี้ยคู่อื่นเขาก็จะเป็น feel แบบว่าฉันรักแกนะ แต่เรื่องนี้จะเป็น feel แบบต่อไปนี้อย่าให้เรียกผมว่าหมาล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น
ไอ้ประโยค
หมา
มิติใหม่
นี้มันยัง ประโยคนี้มันยังไงประโยคนี้มันยังไงใคร
เล่าดีกว่าน้องนัทมันเป็นยังไง
เอา
ครับผมก็ตามที่ภาพเล่าเรื่อง
ภาพเราเรื่อง
<laughs> ว่ามันมันต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่แบบเหมือนเริ่มเริ่มแบบคือพอแจมมาตามใช่ไหมครับแล้วทีนี้เริ่มแบบว่าเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วมันก็
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เป็นไปตามภาพที่ทุกคนเห็นนะครับ
ใช่
ครับ
ผมว่า
ครับผม
แล้วหมาล่าจริงไหม
หมาล่าแมน
หมาล่าจริงไหมเออหมา
แล้วหมาล่าจริงไหม
พี่อะอยากได้รู้ว่าหมาล่ามันขนาดไหน
ล่าจริง
เออ
มันมันเหมือนสีผมเราหรือเปล่า
มันก็
เออ
เออมันแซ่บยังไงครับ
มันซ่าไหม
หรือมันชา ทำตัวไม่ถูกอะเนี่ย
ปากมันสี
ยังไงดีน้องนัท
ใช่บอกว่ามันเป็นแบบ
แดง
feel แสบๆชาๆแต่ว่า
โอ้
นานๆอย่างเงี้ยครับค่อยๆรู้สึก
ผม ผมบอกเลยว่าไม่รู้ชาหรือเปล่าน้ำหมดไปเป็นลิตรนะครับ
โห
เพราะว่าปากมันแห้งครับผมใช่แล้วก็ต้องกินน้ำตามครับผม
แสดงว่าการกลับมาของคู่นี้คือจะแซ่บจะเผ็ด
ครับ คือที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราเล่น feel แนวดราม่าไปแล้วดราม่ามาหลายเรื่องติดกันแล้ว
อ่า ถูก
เรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ทุกๆคนคิดถึงแน่นอนว่าจะได้เห็น character แม็ก character นะที่เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ใช่บอกเลยว่า
ถ้าคนกินเผ็ดก็ต้องรอดูให้ได้
อะไรนะครับ
อดทนคนไม่กินเผ็ดก็ต้องอดทน
คนไม่กินเผ็ดก็จะได้กินเผ็ดเพราะเรื่องนี้แหละครับ
เออ
ใช่บอกเลยว่าคนดูเรื่องนี้จะได้รสชาติใหม่ๆจากพวกเราแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงเคมีใหม่ๆจาก character ใหม่ของพวกเราครับ
ถูกต้องครับ ใช่
เออ
รับรองความสนุก
ใช่เผ็ดอาจจะทำให้คุณทรมานแต่ว่าจะทำให้คุณติดใจครับ
แต่อยากรู้ว่าเรื่องนี้ทั้งคู่เขาเรียกไงบทบทบาทมันแตกต่างจากตัวเรื่องอื่นๆยังไงอ่ะ
ครับ ครับ
โตขึ้นไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันท้าทายกว่าเดิมไหมคะ
อ่ะที่
ผมกำลังขำมุกตัวเองอยู่
เล่นใช่เล่นมุกเองแล้วก็คือ
ขำเอง
ผมว่าคิดได้ไงชีวิตชวนช่วยหน่อยครับ
อ่ะจากจากภาพจาก
เขา
อ๋อ
ภาพที่เราได้กำ
เออ
ครับ
จากกำได้กำกับพวกเขาสอง
เขาแบบเปลี่ยนไปยังไง
เรื่องเนี้ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเป็นแม็กนัทที่ทุกคนแบบว่าเห็นในโซเชียลมีเดียแต่พอที่แบบว่าเขาอยากเขาอยากเห็นสิ่งเนี้ยในซีรีส์มากๆอะไรเงี้ยพอพอเขาอยู่ในซีรีส์พอเจอกล้องปกติเขาจะเป็นอย่างงี้ขรึมๆอะไรอย่างงี้แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าตลกฮา
อ่า
อ่า
อ่ะพี่สามทำหน้าหน่อย
หน้าเป็นยังไง หน้าเป็นยังไงเออ
น่ารัก ประมาณนี้ประมาณนี้
น้องแจ้ปะ
น้องนัทยังไงคะน้องใครยังไง
น้องแจมหมอ
เออ
ไม่มีแว่นน่ะ
เอา
ทำท่ากับพี่ก็ได้ทำท่าพี่เมื่อกี้ก็ได้
เออ อ่า
ผมไม่ยิงใจทุกคนผมจะยิงใจคุณสาม
ใช้คำว่าทำถึงได้ไหมคะ
เรียกว่าทำเกินได้ไหม เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรยังไงอะไรแต่คือเดินผ่านไปมีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าคือน้องๆตั้งใจมากแล้วก็ตอนแรกพวกเราสามคนอ่ะรวมถึงพี่ออฟด้วยก็กดดันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้วพอปล่อยออกมาเราก็เห็นแบบ feedback เรารู้สึกว่าเออดีมากเลยไม่
ซึ่งการันตีด้วยชื่อคุณชีวิน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ซึ่งพอชื่อคุณชีวินสิ่งที่ลอยมาคือเออ love scene มันจะยังไงคะ
ดูเดือด
บะหมี่บะหมี่เขาจะยังไงบะหมี่จะกรี๊ดจิกหมอนแค่ไหน
เอาจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าในนิยายเองอินซีไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น
เออ
แต่
อะไร
แต
ว่าเรา
เงี้ย
่
แต่พอเราทำจริงๆเราก็ อาจจะมีนิดหน่อย
อ๋อ
แต่เราถือว่าแบบว่าความรักทำถึงแน่นอ
เออ
นอะไรอย่างเงี้ย
เกิ
เออเกินนิดนึง
น อ่ะมีอะไรอยากบอกมัมหมี่ไหมคะสำหรับเรื่องนี้ว่าต้องทำใจยังไง
ให้เตรียมใจยังไงไหมคะ
อ๋อ
อยากจะบอกมาหมี่ว่า
ครับ
เหตุทุกอย่างมันเกิดจากความรักทั้งนั้นครับผม
อ่า
ยอมค่ะ
ใช
ครับ
่
เอามัมหมี่ยอมไปหนึ่งแล้วแล้วลูกอ่ะพี่แม็ก
ครับ
พี่แม็กมีอะไรจะบอกมัมหมี่น้องนัทไหมคะ
ครับบอกว่าน้องนัทโตแล้วครับผม
อ่า
อ่า
ใช่น้องนัทโตแล้วน้องนัท เลือกที่จะเดินตามหัวใจตัวเองครับ
โอ้
เออ เออ
ก็คือจะเป็นคนแซ่บ
ครับผม
ก็ดูจากสีผมของผม
ใช่ครับ
ๆเอ
มัน
ได้
เอางี้มันหมดยุคแล้วที่แบบว่าเราจะต้องรอคอยสมัยนี้เรา
อ เหนียม เออเหนียมอาย
เดินได้เลยเราเดินเกมได้เลยเราตัวแม่อยู่แล้ว
ตัว
แสดงว่าเรื่องนี้น้องนัทจะเป็นคนเดินเกมรุกหรือเปล่าคะ
อ่า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ะผมว่าใช่
เรียกว่า ผมเดินเกมในตาเอ้ยในการที่จะพาเขากลับมาครับผม
ใช่ใช่ใช่ได้รับภารกิจมา
แต่ว่าเกมเนี้ยผมจะชนะหรือผมจะแพ้อยากให้ทุกคนมารอดูไปด้วยกัน
อ่า
จะยอม
ไม่ไม่ไม่แซวผมน้องหน่อยหรอ
ก็อยากรู้ไงว่าลุคเนี้ยเราจะได้เห็นไหม
อย่าเรื่องไหนอะพูดเข้าไปดิ
โอ้ย
โอ้โห
ก็ถ้า
ชีวิต
ครับผม
จบมาร่วมกันเนาะ
เออ
เออ
กำกับทุกอย่าง
ก็ถ้า
เสิร์ฟไงเสิร์ฟ
เลยเออ
ไอ้ก็ถ้าสีผมแบบนี้ทรงผมแบบนี้ก็ต้องน้องเหนืออยู่แล้วไหมครับ
เอ้ย
ครับก็ฝากครูพิซานน้องเหนือด้วยครับ
ครับ
เออ
ฝากแบบเผ็ดๆค่ะฝากแบบซ่าๆ
เออฝากแบบตัว
ครับก็ เหนือก็อยากจะฝากครูพี่ซันน้องเหนือ สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ
เออ
รับรองว่าหัวใจของทุกคนอ่ะเหนือจะเอาเอง
เออ ได้ยินไหมพี่นัท
แต่ก่อนจะเอาของทุกคน
โอ้ยผมว่าผมว่าไม่เหมือนเหนือผมว่าเหมือนพี่สาว <laughs> ผมอยู่กับพี่สาวเยอะไปอ่ะ
อยู่จน
เหมือนชีวิตเลย
เขาเรียกว่า
เขาบอกว่าแกเหมือนฉัน
อ๋อ
แล้วยังไงเนี่ย
นี่คือต้นแบบน้องเหนือ คอตูมนี่ก็
จริง
น้องเหนือใส่อย่างนี้ก็คือทุกคนก็คิดว่าเป็นน้องเหนือ
อ่ะแล้วพี่แม็ก
ต้นแบบน้องเหนือต้นแบบน้องเหนืออะไรนะครับ
อ่ะแล้วพี่แม็กอะคะ
พี่แม็กซ์ล่ะคะ
ขอแบบเออแบบมันจะแซ่บชาขนาดไหน
อ๋อ ผมจะบอกเลยว่าที่น้องเหนือขอหัวใจทุกคนไปหัวใจผมอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ รอดูได้เลยคุณผู้ชายน้องเหนือสนุกแน่ปีนี้
เราไม่ยอมแพ้เลยเนาะ
ใช่ครับมีอะไรใหม่
สองเรื่อง
มีอะไรใหม่ๆแน่นอนหลังจากคุณผู้ชายน้องเหนือเสร็จเตรียมตัวพบที่สามของเธอต่อเลยครับ
โอเคนะคะ
ตื่นเต้น
เหมือนเชียร์
ครับผม
ตื่นเต้นมากครับ
มวย
เออ
เก่งมาก
ดีแล้ว energy
เราเปิดสนามมวยตรงนี้แล้วนะตอนนี้
อ่า
ขอบคุณนะครับ